สกอร์เดียววันนี้น่าพอใจไหมครับ
ถ้าถามว่าน่าพอใจไหมถ้ามองแต้มอะนะครับเราเรา อยากจะเก็บแต้มสามแต้มให้ได้ทุกนัดในบ้านอยู่แล้วนะครับวันนี้เราก็ทำสามแต้มได้แต่ว่า ด้วยรูปเกมอะนะครับโอเคมันอาจจะดัดแล้วก็เรามีโอกาสต้องใช้คำว่าเยอะมากๆอะไรเงี้ยนะครับสำหรับผมอะนะครับก็ ผมเข้าใจนะครับแฟนบอลอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะให้ มีสกอร์ที่มันเยอะมากกว่านี้นะครับทั้งตัวผมทั้งตัวทีมงานทั้งตัวสตาฟทุกคนนักเตะทุกคนก็ก็อยากที่จะอยากที่จะทำประตูให้ให้ได้มากกว่านี้จากโอกาสที่มีแหละนะครับแต่ก็ เราผมอยากจะบอกว่ามันเป็นทีมที่เราเปลี่ยนมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าโอเคสามแต้มอ่ะมันมันมันสำคัญมากๆจริงๆนะครับแต่ว่าไอ้ตรงที่เราบกพร่องนะครับในการที่จะทำสกอร์นะครับผมว่าเราก็ต้องกลับไปฝึกซ้อมนะครับถ้านะครับถ้าเราเราเล่นเกมนี้โดยที่เราไม่ได้โอกาสยิงเลยอ่ะผมว่าผมควรที่จะต้องไปนั่งกังวลแล้วแหละว่าเราสร้างโอกาสไม่ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งเดียวเลยที่เราสร้างโอกาสเยอะมากเพียงแต่เราจบไม่ได้นะมองบวกก็คือเป็นสามแต้มที่เราได้ในบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่เสียประตูนะผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วว่านะครับโอเคละนะครับในเรื่องของอ่าการที่เรา คลีนชีทได้นะครับมันมันมันคือส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เราเป็นแชมป์อย่างที่เราต้องการแต่ว่าในเกมรุกนะครับก็ต้องไปก็ต้องไปแก้ไขต่อนะครับผมรู้ว่าบางทีก็แฟนบอลอาจจะเบื่อคำนี้แล้วนะครับแต่ว่าทำไงได้ผมเชื่อในวิธีการขั้นตอนกระบวนการแล้วก็ท้ายสุดมันมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้คำพูดผมนะครับผมก็ต้องกลับไปฝึกซ้อมน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณแฟนบอลที่วันนี้เข้ามาตากฝนเข้ามาแล้วก็ส่งเสียงเชียร์นะครับท้ายสุดก็ขอบคุณน้องนักฟุตบอลทุกคนแล้วก็ทีมงานสตาฟทุกคนที่เราได้สามแต้มที่เราต้องการนะครับแต่ว่าประตูมันก็อาจจะไม่เหมือนกับกับที่ทุกคนคาดหวังนะครับก็มองเกมหน้าต่อนะครับแล้วก็ทำงานต่อนะครับในการที่จะพาทีมไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ให้ได้
ความมั่นใจ เก็บชัยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบ้านแต่ว่าเกมหน้าก็ไปเยือนครับเราล่าสุดเพิ่ง ไม่ชนะมา
ก็ เกมเยือนเราก็ต้องยกระดับขึ้นนะครับเกมเยือนเราก็ต้องยกระดับขึ้นก็ โอเคละนะครับในเกมที่ลำปางเราเห็นแล้วนะครับแต่ว่าผมอยากให้ดูแบบนี้ว่านะครับด้วยวิธีการเล่นหรือว่าด้วยรูปแบบการเล่นในในทุกเกมที่เราผ่านมานะครับเราเราภูมิใจในวิธีการเล่นของเรานะครับว่าเราครองเกมได้ตลอดสร้างสรรค์โอกาสนะครับทุกคนมองว่าเราคือทีมใหญ่ทีมหนึ่งนะครับอันนี้คือผมว่ามันเป็นวิธีการแล้วก็สไตล์การเล่นนะครับปรัชญาที่ที่ผมว่า อยากให้ทุกคนภูมิใจนะครับแต่ว่าโอเคข้อบกพร่องหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราโดนลูก counter attack แล้วเราเสียประตูโดนลูก set play แล้วเสียประตูเราเราไม่เสียประตูจาก open play เลยนะครับเราเสียลูกเดียวนะครับที่ลำปางคือจากลูกลูก set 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 play นะครับที่โดนฟรีคิกนะครับฉะนั้น เราก็ต้องไปป้องกันแบบนี้นะครับด้วยวิธีการเล่นด้วยสไตล์การเล่นผมว่าเรา ผมต้องใช้คำว่าเราเราพัฒนาต่อได้นะครับแล้วก็เราพยายามที่จะต้องยกระดับเกมเยือนในการที่จะไปเยือนให้ดีขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าเกมเยือนเราไปชนะเราก็เราก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะได้แต่ว่าโอเคเราอาจจะพลาดกับลำปางนะครับในเกมหน้าไปเยือนสมุทรปราการก็ไม่ใช่เกมง่ายแต่ก็แต่ก็ต้องทำให้หน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามเก็บแต้มออกมาให้ได้นะครับ
แฟนบอล สามพัน คนในบ้านวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าใครอยากจะเห็นประตูที่มันเยอะมากกว่านี้ก็ขอโทษแล้วกันแต่ว่าท้ายสุดแล้วนะครับพวกผมก็ กลับไปแก้ไขแล้วก็พยายามทำให้มันให้มันดีขึ้นแล้วกันนะผมต้องใช้คำนี้นะครับเพราะว่าคนที่อยู่กับทีมด้วยกันตลอดนะครับจะได้รู้ว่าจะได้รู้จริงๆว่าน้องเขาอาจจะกดดันนะครับมี pressure นะครับเพราะว่าทุกคนบอกว่าเอ้ยโคราชต้องขึ้นโคราชต้องขึ้นทุกคนมีความกดดันหมดผมเชื่อว่าถ้าเราคลายล็อกตรงนี้ได้นะครับสกอร์ที่มันเป็น สองศูนย์ สามศูนย์ หรืออะไรก็แล้วแต่ในในเกมเกมนึงนะครับมันมันอาจจะทำให้เราไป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 เขาเรียกไปสู่ เกมที่ที่มีรูปแบบแล้วก็มีสกอร์ที่มันที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าณตรงนี้ก็ ผมว่ามันก็อยู่ในเส้นทางนะครับเราห่างจากเชียงใหม่ แต้มหนึ่งนะครับผมว่าฤดูกาลยังอีกยาวไกลนะครับ
ก็ ให้ความมั่นใจแฟนบอลหน่อยเกมเยือนเกมหน้า
ก็นะครับก็หลังจากที่เราแพ้ลำปางมาเกมหน้านะครับมันก็เป็นแต้มที่เราจะต้องไปเก็บกับสมุทรปราการคืนให้ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกเด็กเหมือนกันนะครับก็อยากให้แฟนบอลอาจจะไม่ไกลที่ตามไปเชียร์นะครับแล้วก็แล้วก็ผมเชื่อว่าหมดเก้าสิบนาทีก็ ทุกคนนะครับทั้งทั้งทีมนะพยายามที่จะทำให้แฟนบอลกลับมาอย่างมีความสุขให้ได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ